เพื่อนบ้านของเราเยอรมนีมีสถานที่มหัศจรรย์ให้เราเดินมากมาย 200 ปีก่อนเรื่องราวโรแมนติกที่โด่งดังของประวัติศาสตร์เยอรมนีได้แรงบันดาลใจจากนักผจญภัยในป่าที่ยิ่งใหญ่นี้ ในวันนี้ฉันอยู่ที่นี่เพื่อตามรอยเท้าของจิตรกร นักเขียนและนักดนตรี เพื่อสำรวจวิถีชีวิตชนบท และการเคลื่อนไหวทางวัฒนธรรม ที่เกื้อหนุนให้เกิดการเดินเพื่อความสุขขึ้นมา นี่เป็นโอกาสที่ฉันจะได้ค้นพบสัมผัสกับความรู้สึกวันเดอร์ลัสของตัวเอง
Hello and welcome to
สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ภูมิประเทศของเยอรมนีที่นักเดินไม่อาจจะละเลยได้ เทือกเขาบาวาเรีย นี่เป็นทางเข้าของเทือกเขาแอลป์
This is the threshold
และปราการหินนี้ก็คือแนวเทือกเขาที่ยิ่งใหญ่ทางฝั่งตะวันตกของยุโรปค่ะ
the entrance Now, of course, the Alps are full of great walking
ตอนนี้เทือกเขาแอลป์เต็มไปด้วยศักยภาพในการเดินเท้า แต่ว่าฉันได้เข้ามาในพื้นที่นี้เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวที่ค่อนข้างอัศจรรย์เป็นตัวอย่างของลัทธิโรแมนติกของเยอรมนีในระดับที่ยิ่งใหญ่อย่างเหลือเชื่อ
It's an example of German scale.
มันเหมือนกับเทพนิยาย แต่เหลือเชื่อค่ะ มันเป็นเรื่องจริง ฉากที่งดงามนี้เป็นพรมแดนทางธรรมชาติภาคใต้ของเยอรมัน ห่างไปแค่หุบเขาหนึ่งก็คือออสเตรียแล้ว แต่วันนี้การเดินของฉันเป็นเรื่องราวของบาวาเรียอย่างแท้จริง เป็นเรื่องก่อนที่จะก่อร่างเป็นชาติเยอรมนี เวลาที่พื้นที่แห่งนี้ยังเป็นสนามเด็กเล่นของกษัตริย์ประหลาดที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ในความพยายามที่จะผนวกความรักศิลปะโรแมนติกกับความรักในภูมิประเทศแห่งนี้ของพระองค์80 ไมล์ทางใต้ของมิวนิกเทือกเขาแอลป์เป็นฉากหลังที่ใหญ่ที่สุดและเขียวชอุ่มที่สุดของรัฐเยอรมัน เมืองฟูเซนเป็นศูนย์กลางท้องถิ่นสำหรับการเดินของฉัน จากที่นี่คุณจะเข้าไปยังเทือกเขาอย่างเทเกลเบิร์กได้ จากมุมนี้การเดินของฉันจะมุ่งลงเนินเขารูปเกือกม้าไปยังเทือกเขา ผ่านหุบเขาและออกไปผ่านปราสาทยุคโรแมนติกที่มีชื่อเสียงของบาวาเรีย ไปยังที่ราบทุ่งหญ้าที่อยู่เบื้องล่าง
My romantic predecessors
บรรพบุรุษยุคโรแมนติกได้ทำ ป้ายผลงานของเขา
work have just reached the
จุดเริ่มต้นในการเดินของฉันวันนี้ฉันพร้อมแล้วที่จะขึ้นไปบนที่สูง 1,700 เมตร
1,700 meters up, thanks to the cable car that brings you to the top of Tegelberg.
ขอบคุณ เคเบิลคาร์ที่ นำพาเราไปยังยอดของเทเกลเบิร์ก
But it isn't a cheat, because this is a walk that starts
นี่ไม่ใช่การ โกงนะคะ เพราะว่าการเดินจะเริ่มต้นจากยอดเขา แล้ว เราก็จะเดินลงไปข้างล่างเป็นระยะทาง 17 กิโลเมตร
works its way 17 kilometers down to the bottom.
วันนี้เทือกเขาแอลป์ในเขตบาวาเรียดึงดูดนักชื่นชอบชีวิตกลางแจ้งทุกรูปแบบ แต่เมื่อ 150 ปีก่อนภูมิประเทศแห่งนี้มีความพิเศษยิ่งไปกว่านี้ กษัตริย์แม็กซิมิเลียนที่2ได้ทรงใช้ผืนป่าและหุบเขาแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของเขตล่าสัตว์ส่วนพระองค์ พระมเหสีพระราชินีแมรี่ทรงชื่นชอบความสุขที่เรียบง่ายกว่าด้วยการเดินและปีนเขา และพระองค์ทรงมีอิทธิพลต่อพระโอรสสองพระองค์ทั้งออตโตและลุดวิก ซึ่งเป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์ นี่คือบุคคล
This is the fella I've come to learn all about.
ที่ฉันมาเรียนรู้เรื่องราวของพระองค์ค่ะ กษัตริย์ลุดวิกที่2พระองค์มีชื่อเสียงว่าเป็นเจ้าชายแห่งเทพนิยาย จินตนาการที่เจิดจ้าและทรงชื่นชมปราสาท ตำนานและโอเปร่า แต่เครื่องหมายแห่งแรกของลุดวิกก็คือกระท่อมไม้เล็กๆน่ารักแห่งนี้ล่ะค่ะ กระท่อมบนเขาเทเกลเบิร์กนี้สร้างขึ้นในปี 1852 เป็นที่พักผ่อนของพระราชินีแมรี่พระมารดาของลุดวิก โดยไม่มีเคเบิลคาร์พระองค์ทรงเสด็จจากวังที่อยู่ด้านล่างและใช้เวลาเดินทางหลายวันขึ้นมาบนยอดเขา
It was Mary more than anyone that introduced her young son Ludwig to the joys of the Alps.
พระนางแมรี่เป็นผู้ที่แนะนำพระ โอรสของ พระองค์ลุดวิก ได้พบกับความสุขในเทือกเขาแอลป์พระนางทรงเป็นผู้บุกเบิกเมื่อครั้งที่ทรงเดินขึ้นมาที่นี่
Pioneer
เราเดินไปชมสิ่งที่ฉันตั้งใจจะเดินขึ้นมาชมบนภูเขาแห่งนี้ค่ะ การเดินของฉันวันนี้ตีวงล้อมภูมิประเทศและผืนแผ่นดินที่พระนางแมรี่แนะนำให้พระโอรสสองพระองค์ได้ชื่นชม จากยอดเขารอบเทเกลเบิร์กฉันเดินเลียบไปตามสันเขาอัลไพน์ก่อนที่จะลงไปเดินเล่นอยู่ในหุบเขา ป่า และสถานที่ล่าสัตว์ของราชวงศ์ แต่การเดินในส่วนนี้จะนำไปสู่นอยชวานสไตน์ปราสาทที่โด่งดังที่สุดในโลก และก็เป็นผลงานการสร้างสรรค์ชิ้นเอกของลุดวิก ปราสาททรงกอธิกเป็นที่ตั้งตระหง่านอย่างภาคภูมินี้อยู่เหนือบทสรุปของการเดินทางที่หมู่บ้านโฮเฮนชอนกาวและทะเลสาบแบบอัลพาที่ก้นหุบเขา
Oh, that shimmering
โอ้ในบ่อน้ำที่สะท้อนแสงระยิบระยับ
pool.
น้ำที่ดูหนาวเย็นนี้เป็นที่หมายของฉันค่ะอัลเซ ยังเดินอีกไกลค่ะ ว่ากันว่าตั้งแต่วัยรุ่นว่าที่กษัตริย์ลุดวิกท่องเที่ยวไปในเทือกเขาเหล่านี้ทุกฤดูร้อน เติบโตในช่วง 1850 เจ้าชายได้รับอิทธิพลจากการเคลื่อนไหวของลัทธิโรแมนติกในยุคนั้น ลุดวิกทรงติดตามพระมารดามายังกระท่อมบนภูเขาเพื่อปล่อยพระองค์ไปกับการอ่านหนังสือ ทรงใช้ชีวิตอย่างสบายและรับแรงบันดาลใจจากเทือกเขาแอลป์แห่งนี้
ข้าพเจ้ามีความสุขและมีความหมายในเทือกเขาที่งดงามแห่งนี้ ในเมืองที่เลวร้ายข้าพเจ้าเสียใจโศกเศร้า และหดหู่อย่างที่สุด เสรีภาพคือลมหายใจของข้าพเจ้า
ในยุคที่ในหัวของคนยุโรปคิดถึงแต่อุตสาหกรรมและพันธมิตรในทวีป ผู้สืบทอดบาวาเรียกลับปรารถนาที่จะทุ่มเทไปกับภาพเขียนยิ่งใหญ่ในพระราชวังของพระองค์ ทรงรักภาพลักษณ์ของอัศวินยุคกลางและตำนานที่สืบทอดกันมาของราชวงศ์ และเมื่อมาถึงเรื่องดนตรีการเดินทางไปชมออเปร่าเมื่อชนมายุ 16 ชันษาทำให้ลุดวิกทรงเชื่อว่ามีนักประพันธ์คนหนึ่งที่มีความสนใจและแนวคิดเข้ากันกับพระองค์ได้ ริชาร์ด วากเนอร์
The mighty valley.
หุบเขาใหญ่โตมหึมาเลย
That jagged spike in the sky must be Geiselstein.
ที่เป็นเดือยแหลมขรุขระ อยู่บนท้องฟ้าน่าจะเป็นไกเซลสไตน์
And then that river
และแม่น้ำที่อยู่ใน หุบเขาก็น่าจะเป็นเลเบนทาบัก
down below in the valley is Lobentalbach.
และฉันก็เดินมาถึงที่ไหล่เขาแบรนเดเฟล็ก สันเขาแหลมที่ทำให้เราสามารถจะยืนอยู่ด้านบนของหุบเขาแบบอัลไพน์สองแห่งพร้อมกันได้ แต่จนกระทั่งเมื่อ160 ปีก่อนไม่มีใครที่เคยเห็นวิวเหล่านี้
That zigzag path
เส้นทางซิกแซกนั่นจะพาเราขึ้นไปบน นี้ค่ะเรียกว่าแม็กซิมิเลียนเว
is known as Maximilian Way, named after Ludwig's father.
ย์ตั้งชื่อตามพระ บิดาของกษัตริย์ลุดวิก
It's said that he spent 5 weeks exploring these mountains, which naturally called him his name.
ว่ากันว่า พระองค์ใช้เวลาในการสำรวจ ภูเขาเหล่านี้ 5 สัปดาห์
And that path is still used by thousands of Germans every year.
ซึ่งตามปกติแล้วจะเรียกว่าภูเขา ของพระองค์ และคนเยอรมันนับพันคนก็ยังใช้เป็นเส้นทางเดินอยู่จนทุกวันนี้ค่ะ แต่ได้เวลาที่ฉันจะหันไปใช้เส้นทางอื่นมุ่งหน้าลงไปทิศทางหุบเขาฝั่งตรงข้ามไปที่เป้าหมายต่อไป
That's very precise, isn't it?
กระท่อมบนภูเขาของแบล็กเคนนาว
An hour and 3 quarters.
แม่นมากค่ะ 1 ชั่วโมง 45 นาทีพวกเขารู้ได้ยังไงว่าฉันจะใช้เวลานาน
How do they know it's going to take me that long?
ขนาดนั้น
I might stop for lunch.
ฉันอาจจะหยุดกินกลางวันก็ได้ เมื่อเขาบอกว่าใช้เวลา1 ชั่วโมง 45 นาทีคุณก็คงไม่อยากจะสาย แต่ว่าเรานักเดินชาวอังกฤษมักจะนิยมเดินช้าหรือเร็วตามใจของเราเอง อาจจะเป็นฉันเองที่ต้องค้นความแตกต่างที่ละเอียดอ่อนในวัฒนธรรมการเดินของเราขึ้นมา บอกตามตรงว่าไม่มีใครดูรีบร้อนในการเดินในบาวาเรียแล้วฉันก็เหมือนกันค่ะ ฉันจะไม่มีทางพลาดวิวนี้เด็ดขาดเลย
Feeling a bit left out.
รู้สึกเหงานิดหน่อยค่ะ จากจุดนี้ฉันมองลงไปเห็นหุบเขาพาลัดอีกช่วงหนึ่งในการเดินของฉัน และข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งด้านบนนั้นเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในเขตนี้ ยอดเขาซอยลิง สูง 2,000 เมตร
Just think,
ลองคิดดูนะคะ เมื่อ 150 ปีก่อน
all of this was the hunting preserve
ทั้งหมด นี้ สงวนไว้เป็นเขตล่าสัตว์ของตระกูลลุดวิก
family.
ราชวงศ์วิทเทอร์แบกปกครองบาวาเรียเป็นเวลากว่า 700 ปี คนหลายชั่วรุ่นออกมาล่ากวาง แพะ และหมี แต่เป็นเพียงแค่ช่วงเวลาที่พระบิดาและพระมารดาของกษัตริย์ลุดวิก แม็กซ์และแมรี่ที่ได้เปลี่ยนความชื่นชมมาที่ภูมิประเทศอย่างแท้จริง ในเดือนสิงหาคมปี 1857 แมรี่ได้พาลุดวิกวัย 17 ชันษา และออโต้วัย 8 ชันษามายังยอดเขาซอยลิง ว่ากันว่าพวกพระองค์ได้ใช้เวลาอยู่บนยอดเขา3 ชั่วโมงเต็ม แน่นอนว่าจะต้องมีพระอาจารย์ต้นเครื่องเสวย และพนักงานรับใช้มากมาย ลุดวิกขึ้นครองบัลลังก์ในปี 1864 ชนมายุได้ 18 ชันษา และเห็นได้ชัดเจนว่าเวลานี้พระองค์ไม่ทรงชอบชีวิตที่วังในมิวนิก และการดำรงตำแหน่งในฐานะกษัตริย์ที่มีหนี้สินและปัญหามากมาย แต่พระสหายที่ทรงบูชาอย่างมาก ริชาร์ด วากเนอร์ได้พาพระองค์มาที่ภูเขาแห่งนี้
Another alpine hut.
กระท่อมอีกแห่งเห็นได้ชัดว่า
And it would appear that Ludwig's love of this place is shared by
ลุดวิกรัก สถานที่ แห่งนี้ แล้วก็ในปัจจุบันมีผู้ที่ได้แบ่งปันความรู้สึกนี้มากมายค่ะ แบล็คเคนาวเป็นมรดกของราชวงศ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดของเยอรมนี เป็นที่พักสำหรับออกล่าสัตว์เพียงครั้งเดียว ก็มีพื้นที่มากพอที่จะให้ที่พักพิงแก่นักผจญภัยบนเทือกเขาอัลไพน์ที่หิวและกระหายนับสิบสิบคน แต่ฉันจะไปพบกับเจ้าของคนปัจจุบันเพื่อศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นอย่างละเอียด
แน่นอนว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดาครับ ผมเคยอ่านในหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ของเยอรมนีมาครั้งหนึ่ง คือมีบางสิ่งที่มันน่าสนใจมาก เขาเขียนว่า ผมคิดว่าลุดวิกนั้นเป็นไมเคิลแจ็กสันของยุคนั้นเลยก็ว่าได้
<laughs> คุณคิดถึงเขาอย่างนั้นเหรอคะไมเคิลของยุคเขาเนี่ยนะ
อ๋อ ครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นภาพที่เหมาะสมที่สุดแล้ว แต่ว่ามันเป็นภาพที่ดีนะ คุณว่าไหม
คุณมีภาพที่สวยงามน่าประทับใจที่คุณจะให้ฉันดูด้วย นี่เป็นอดีตอันแสนหวานของที่นี่ที่พักล่าสัตว์
ใช่แล้วนี่
โอ้ ดูสิคะ
บ้านหลังนี้ไหมครับ คุณเคยเห็นเวลาที่ขึ้นมา มันเปลี่ยนไป แล้วป่าก็ไม่เหมือนเดิม นี่เป็นภูเขาเดียวกันนะครับ
อืม
เพราะว่าพวกเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยในช่วง 200 ปีที่ผ่านมา
นี่เป็นภาพที่สวยมากเลยนะคะสำหรับฉันมันเหมือนกับชาวกรีกมานั่งปาร์ตี้กันนะคะ <laughs> คือนั่นอาจจะเป็นท่านทวด แล้วก็นี่คือด้านนอกใช่ไหมคะ
อ๋อใช่แล้วครับด้านนอกครับผมไม่คิดว่าพวกเขาเป็นชาวกรีกนะแต่ว่าอาจจะเป็นคนในราชวงศ์ซึ่งอาจจะมานั่งดื่มกาแฟกันด้านนอกบ้านเมื่อนานมาแล้วก็ได้
<laughs> อืม
เห็นไหมครับ
1865
ใช่เลย 1865
เป็นภาพที่สวยงามมากเลยค่ะ มีคนมีหนวดอยู่ในภาพเต็มไปหมดเลยนั่นก็ผู้หญิงนี่ <laughs> ราชวงศ์มีสายสัมพันธ์เชื่อมโยงกับสถานที่แห่งนี้มานานมาแล้วแต่ว่า เมื่อคำนวณดูแล้วครอบครัวของคุณมีความสัมพันธ์กับกระท่อมแห่งนี้นานกว่านั้นอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่นานกว่ามากเพราะว่า หลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ก็ได้ทำให้ที่นี่เปลี่ยนแปลงไปมาก บนภูเขาแห่งนี้ครับ ประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ได้จบสิ้นลงไปแล้ว กษัตริย์และก็รัฐชาติใหม่ได้เกิดขึ้นในเยอรมนี แล้วนับตั้งแต่นั้นมาครับ ครอบครัวของเราก็อยู่ที่นี่มา3 ชั่วอายุคนแล้ว
แล้วมีบ้านพักแบบนี้สักกี่แห่งอยู่ในเทือกเขาแห่งนี้คะ
นี่เป็นคำถามที่ดีมากนะครับคือเรารู้ว่ามีที่พักสำหรับนักล่าสัตว์อยู่ราว150 แห่ง แต่ว่าเราต้องทราบซะก่อนว่ากษัตริย์ลุดวิกนั้นไม่ใช่นักล่าสัตว์ พระองค์มาที่นี่เพื่อจะพักผ่อนมันสำคัญต่อพระองค์มากที่จะหลีกหนีจากผู้คนมากมาย
หลบหนีท่านกับวากเนอร์มาอยู่กันที่บ้านพักนี้อย่างนั้นเหรอคะ
มีจดหมายที่น่าสนใจมากมายนะครับซึ่งกษัตริย์ทรงเขียนถึงตัวเอง และในจดหมายพระองค์ก็ทรงเขียนไว้ว่าโอ้คุณวากเนอร์ถ้าท่านกลับมาอีกเราจะขึ้นไปที่กระท่อมบนแบล็คเคนนาวกันอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับว่าปีที่แล้วเพราะว่าบนนั้นเป็นที่ที่เงียบสงบมากและเราจะทำอะไรต่างๆด้วยกันข้างบนนั้น ใช้เวลาแล้วก็สนุกสนานกันอะไรแบบนั้นนะครับ
แล้วพวกเขาทำอะไรคะ
นี่เป็นที่ที่ดีที่สุดที่พวกเขาจะได้พูดคุยกันเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาสนใจนะครับและพวกเขาก็ได้มีโอกาสอยู่ตามลำพัง
พวกเขาก็มานั่งกันแบบนี้เหมือนคุณกับฉัน
ก็คงอย่างนั้นแหละมั้งครับ
คุณชอบดนตรีไหมคะ
แหมเรื่องดนตรีอย่าถามผมดีกว่า
<laughs> ทำไมล่ะ <laughs> แต่สำหรับลุดวิกการสนับสนุนนักประพันธ์ที่พระองค์รักเป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งของแผนการที่จะนำวัฒนธรรมโรแมนติกระลอกใหม่เสนอไปยังประชาชนบาวาเรีย และการเดินของฉันก็มุ่งหน้าลงเขาผ่านป่าและเลียบไปตามหุบเขาของพอลลัตเพื่อชมวิสัยทัศน์ที่สง่างามของลุดวิก
เมื่อเวลาที่เราทั้งสองคนได้จากไปแล้วนานแสนนาน ผลงานของเราจะส่องประกายสำหรับคนรุ่นใหม่ เป็นแบบอย่างที่แสนงดงามซึ่งมีเสน่ห์ยาวนานหลายศตวรรษ และหัวใจทุกดวงที่เผาผลาญความกระตือรือร้นต่อสรรพสิ่งอันยิ่งใหญ่และศิลปะการใช้ชีวิตอันเป็นนิรันดร์
ปราสาทในเทพนิยายนอยชวานสไตน์เป็นที่หมายต่อไปของเรา ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของทุกอย่างที่กษัตริย์เพี้ยนผู้นี้ต่อสู้ยืนหยัดมาและความตั้งใจของลุดวิกที่นี่คือที่ที่มีค่าซึ่งโลกแห่งจินตนาการในออเปร่าของวากเนอร์มีชีวิตขึ้นมา
ความตั้งใจของข้าพเจ้าต้องการบูรณะปราสาทเก่าที่โฮเฮนชวานเก่า ที่ที่งดงามที่สุดที่คนจะได้พบเจอ เป็นวิหารล้ำค่าสำหรับเพื่อน ผู้อุทิศตน และเป็นพรล้ำค่าสำหรับโลกใบนี้
วันนี้ที่นี่อุทิศให้กับโอเปร่าของริชาร์ด วากเนอร์ ดึงดูดผู้คนให้หลั่งไหลเข้ามาไม่เหมือนที่ไหนในเยอรมนี มันเป็นกับดักนักท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่แสนห่างไกลสุดเส้นทางเดินของฉัน แต่ว่าฉันไม่พลาดแน่ค่ะ
Aha.
ดูเหมือนว่าความเงียบสงบกำลังจะสิ้นสุดแล้วล่ะค่ะ รถทัวร์ลงมาแล้วค่ะ ที่นี่ดึงดูดผู้คนมาเยือน 6,000 คนต่อวัน โชคดีนะคะ ที่ฉันได้นัดกับผู้เชี่ยวชาญท้องถิ่นเอาไว้แล้ว และเธอผู้นี้ก็จะพาฉันเดินฝ่าฝูงชนเข้าไปในปราสาทค่ะ สวัสดีค่ะแอรี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฉันชอบชุดของคุณจังเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
สบายดีนะคะ
สบายดีค่ะ ขอบคุณ
คุณน่ารักจังเลยค่ะ
เราไปที่สะพานบนนั้นกันดีกว่านะคะ
ดีค่ะ เอริก กอสเลอร์เป็นไกด์พาชมทั้งข้างนอกและรอบๆปราสาทแห่งนี้มา 20 ปีแล้ว โอ้ นี่มันปราสาทจริงๆนะเนี่ย
ใช่ ได้ยินเสียงน้ำเลยน่ะ
โอ้ มันใหญ่มากเลยค่ะ เป็นปราสาทที่ใหญ่มากจริงๆค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ทั้งหมดนี่เนี่ย มันสำหรับคนคนเดียวจริงๆเหรอคะ
ใช่ค่ะ มันเยี่ยมมากเลยใช่ไหมล่ะคะ
โอ้ ใหญ่โตมโหฬารจริงๆเลยค่ะ และเขาได้แรงบันดาลใจจากการสร้างสรรค์อะไรแบบนี้ มาจากที่ไหนกันเหรอคะ
พระองค์อ่านหนังสือเกี่ยวกับอัศวินราวศตวรรษที่ 12 ค่ะ แล้วก็ทรงต้องการที่จะมีปราสาทแบบของพวกอัศวิน ทรงต้องการทำทุกอย่างที่อยู่ในสมองในจินตนาการของพระองค์ให้ออกมาเป็นความจริง
แทนที่จะใช้สถาปนิกสร้างสรรค์ผลงาน พระองค์กลับทรงใช้บริการของนักออกแบบฉาก นี่คือเรื่องจริงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีช่างเขียนฉากโรงละครคริสเตียนยังนั่นชื่อเขานะคะ แล้วก็มีสถาปนิกที่มาจากมิวนิกด้วย พระองค์ต้องนำฉากเข้ามาแล้วก็ออกแบบให้เป็นจริง ซึ่ง นั่นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ
แต่ว่าพระองค์ก็ไม่ได้ใช้เวลามากนักในปราสาทแห่งนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ การก่อสร้างปราสาทแห่งนี้ใช้เวลา 17 ปี แล้วมันก็ยังไม่เสร็จเลยนะนี่
มันยังไม่เสร็จค่ะ แต่ว่าพวกนี้เขาบูรณะแล้วนี่ค่ะใช่ไหม
กำลังบูรณะอยู่ค่ะ แต่กษัตริย์ลุดวิกที่2ใช้เวลาเพียงครึ่งปีในปราสาทแห่งนี้เท่านั้น
แค่นั้นเอง
เท่านั้นเองค่ะ
เวลา 17 ปีในการก่อสร้างและพระองค์อยู่ที่นี่ไม่ถึงครึ่งปีเท่านั้นเอง
ใช่ สิ้นพระชนม์ก่อนวัย
เป็นเรื่องน่าเศร้ามากนะคะสะพานก็สำคัญมีความพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่เป็นสะพานเหล็กที่สร้างโดยกษัตริย์ลุดวิกที่2ในปี 1866 เป็นการสร้างสะพานเหล็กขึ้นเป็นครั้งแรกในเยอรมนีก่อนหน้านั้นมีแต่สะพานไม้นะคะ ซึ่งสร้างขึ้นโดยกษัตริย์แม็กซ์มิลันที่2นะคะ
พระบิดา
ใช่ค่ะพระบิดาของพระองค์ทรงสร้างเพื่อพระนางแมรี่เพื่อให้ทรงเสด็จผ่านหุบเขาลึกเพื่อจะขึ้นไปบนเนินเขาขึ้นไปยังกระท่อมล่าสัตว์ข้างบน
พระนางแมรี่รักชีวิตกลางแจ้งนี่เป็นสะพานของพระองค์ใช้เสด็จขึ้นไปบนภูเขา
ใช่ถูกต้องค่ะนี่คือสะพานที่พระองค์จะขึ้นไปบนภูเขาแล้วก็สวมชุดพิเศษเพื่อการนี้โดยเฉพาะด้วย
เหมือนคุณเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่เหมือนฉันหรอกแต่ว่าเป็นชุดที่พิเศษมากๆเลยล่ะค่ะ
โอ้ดูสิคะ
เพราะว่าพระนางจะไม่ยอมเดินขึ้นไปบนภูเขาถ้าไม่สวมกางเกงนะคะ
โอ้พระนางก็เลยต้องสวมกางเกงตัวเล็กๆไว้ใต้กระโปรง
ใช่ค่ะต้องสวมทั้งสองอย่าง
มันจะต้องไม่สะดวกแถมยังร้อนอีกด้วยแน่ๆเลย พระนางทรงยอมรับวิถีชีวิตแบบเพ้อฝันของลุดวิกแล้วก็ความสัมพันธ์ส่วนตัวของพระองค์กับวากเนอร์ไหม
พระนางแมรี่มีรากฐานเป็นคนพื้นถิ่นไม่ได้มีจินตนาการแบบลุดวิกแล้วก็ไม่ทรงเข้าใจความคิดของ กษัตริย์ลุดวิกอีกด้วยนะคะ
พระองค์เชื่อว่าได้ทำสิ่งที่ดีสำหรับประเทศสำหรับระบอบกษัตริย์แล้วก็สำหรับแผ่นดินของพระองค์ด้วย
ใช่ ใช่แล้วล่ะค่ะนี่ละ ถูกต้องค่ะ
นี่คือทิวทัศน์ที่กษัตริย์ลุดวิกทรงเห็นยามที่ทรงก้าวเท้าออกจากภูเขาแล้วก็หันหลังไปมองบ้านในฝันของพระองค์แต่ว่าก่อนที่ฉันจะเดินทางต่อไปฉันอยากจะเห็นวิวที่มองเห็นก้นหุบเขา วิวที่ช่วยให้กษัตริย์ลุดวิกทรงออกแบบตำแหน่งของปราสาทใหม่ของพระองค์ได้
ใช่นี่ไงล่ะคะปราสาทของพระบิดามารดาของลุดวิกที่ทรงเติบโตขึ้นมา
นี่เป็นปราสาทที่พระองค์ทรงประทับตอนที่เด็กๆที่ทุกอย่างมันเริ่มต้นในสมองของพระองค์คุณจะเห็นเลยนะคะว่าทรงมีความรักต่อปราสาท
ใช่
แน่นอนเลยค่ะว่าแต่ว่ามันมีขนาดเล็กนะคะเมื่อเทียบกับปราสาทที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาเองนะคะจริงไหมคะ
ก็นี่แค่ปราสาทฤดูร้อนใช้เพื่อพักผ่อน
<laughs> แน่นอนค่ะหมู่บ้านไม่ได้อยู่ที่นี่ในยุคนั้นแน่ๆใช่ไหมคะ
ก็มีบ้านในฟาร์มไม่กี่แห่งแล้วค่ะโรงแรมนั่นสร้างขึ้นมาทีหลังเพราะว่าการท่องเที่ยวน่ะ
มันไม่ได้อยู่ตรงนั้น สวยงามมากจริงๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะทะเลสาบก็สวยค่ะกษัตริย์ลุดวิกหัดว่ายน้ำที่ทะเลสาบแอลป์ซีทะเลสาบแห่งเทือกเขาแอลป์นี่แหละค่ะ มันคือที่นี่เองเลยล่ะ
ทะเลสาบออฟซี ทะเลสาบของเทือกเขาแอลป์เป็นเป้าหมายที่สวยงามมากของฉันในการเดินครั้งนี้ ขอบคุณมากนะคะ
โชคดีค่ะ
ค่ะแล้วพบกันนะคะบ๊ายบายค่ะ จากคำแนะนำของแอรี่ฉันจะเดินไปตามเส้นทางหลักของนักท่องเที่ยวและออกจากนอยชวานสไตน์ ผ่านทางช่องแคบระหว่างเขาพอลัดนี่คือประตูหลังของปราสาทเส้นทางที่เลียบตามแม่น้ำลอดผ่านสะพานของพระราชินีแมรี่จากตรงนี้คุณจะไม่มีทางที่จะดิ่งลงจากสะพานลงไปยังบ่อน้ำหินเบื้องล่างได้มันตายแน่ๆเลยล่ะค่ะ ช่องแคบระหว่างเขาพอลัดและแม่น้ำเป็นสิ่งที่แยกจากกันเทือกเขาเทเกลเบิร์กจากฐานของปราสาท เป็นเรื่องแปลกมากที่จะคิดว่าปราสาทยุคกลางที่หรูหราแห่งนี้จะสร้างขึ้นเมื่อ130 ปีก่อน แต่มันเป็นความพยายามที่ยิ่งใหญ่มากที่จะสร้างปราสาทไว้และแน่ใจว่ามันจะไม่หล่นลงมา
Remember the Bavarian
จำที่ราบบาวาเรียนที่เราเดินตอนที่เริ่มต้นของการเดินจากข้างบนได้ไหมคะมันอยู่นั่นไงคะ ตั้งอยู่ระหว่างชั้นกับจุดสิ้นสุดของการเดินครั้งนี้ก็คือหมู่บ้านเฮเฮนชวานเกา เมืองที่กำลังเติบโตตลอดศตวรรษที่ 20 เรื่องราวหวานปนขมของกษัตริย์ในเทพนิยายที่ดึงดูดผู้คนมากมาย ผู้ที่ทำให้ปราสาทของลุดวิกเป็นที่รู้จักมากขึ้นก็คือวอลต์ดิสนีย์ที่ใช้ความสวยงามของนอยชวานสไตน์เป็นต้นแบบในการสร้างปราสาทในเรื่องเจ้าหญิงนิทรา แต่ก็มีสิ่งที่น่าเศร้าในหมู่ผู้คนเหล่านี้ด้วยเช่นกันนี่คือที่ที่ลุดวิกตั้งใจออกมาหลบหนีจากโลกภายนอก
อย่าเข้ามารบกวนความสงบของสิ่งแวดล้อมอันแสนโรแมนติกนี้ เมื่อถึงเวลาที่มีคนอื่นมากมายที่ต้องการความฝัน อย่างที่ข้าพเจ้ามี ผืนแผ่นดินเช่นนี้คือที่ที่พวกเขาสามารถมาหลบพัก เป็นที่ที่ปราศจากวัฒนธรรมสมัยใหม่ และเทคโนโลยี ความโลภและความเกลียดชัง สถานที่ที่ห่างไกลจากเสียงรบกวน และสับสนวุ่นวายเขม่าและฝุ่นผงของเมืองใหญ่
This is reputed to have been one of Ludwig's favourite spots, the sapphire waters
นี่ก็คือ จุดที่กษัตริย์ทรงโปรดปรานมากที่สุดแห่งหนึ่งค่ะ ทะเลสาบ อัลป์ซีที่เปล่งประกาย
of Alpsee.
สวยงาม มากเลยนะคะ
It's where his love of landscape art and music all came together
นี่คือที่ที่ พระองค์นำศิลปะและดนตรีมาผนวกรวมกันในวันพระราชสมภพครบ
Favourite
21 ชันษาออ
the one that inspired him the most was Wagner's heroic tale
เปร่าที่โปรดปรานเรื่องที่เป็นแรงบันดาลใจ ให้พระองค์มากที่สุดคือนิทานเกี่ยวกับวีรบุรุษเรื่องสวอนไนท์
of the Swan
เมื่อพระองค์อายุ 16 ชันษาการแสดงโอเปร่าเรื่องเลเฮนกรินในการเฉลิมฉลองขึ้นเป็นกษัตริย์สวอนไนท์ สมัยศตวรรษที่ 12 ครั้งหนึ่งทรงเคยสร้างปราสาทไว้ที่มุมแห่งนี้ของแคว้นบาวาเรีย แต่ในปี 1865 ร่วมกับการแสดงดอกไม้ไฟ กษัตริย์ลุดวิกทรงภูมิใจที่จะจัดแสดงละครจากจินตนาการของวากเนอร์ที่นี่ริมทะเลสาบแห่งนี้
The singer arrived in a magnificent swan-shaped boat,
นักร้องมา ถึงด้วยเรือทรงหงส์ที่งดงาม และมันก็เป็นการเฉลิมฉลองให้กับกษัตริย์หนุ่ม 21 ชันษา
who was so enthralled with the
ที่หลงไหลเสน่ห์ของการแสดง
that he demanded a second
พระองค์ทรงสั่งให้แสดงรอบที่ 2ในคืนถัดมาค่ะ
that
พระนางแมรี่พระมารดาเป็นผู้จัดการเรื่องนี้ทั้งหมดอย่างที่ผู้คนคาดไว้ แต่พระนางและกษัตริย์ลุดวิกแน่นอนว่ามีความรักต่อภูมิประเทศที่งดงามของบาวาเรียอยู่ร่วมกัน ทั้งสองพระองค์ทรงชื่นชอบที่จะมาเล่นน้ำที่นี่เทือกเขาน้ำแข็งทุ่งอัลไพน์เป็นฉากหลัง ลุดวิกมีชื่อเสียงว่าเป็นนักว่ายน้ำที่เก่งกาจและได้รับการบันทึกไว้ว่าทรงเคยว่ายน้ำตามแนวยาวของทะเลสาบได้ภายใน 22 นาที
The story
เรื่องราวของกษัตริย์ลุดวิกที่2มีเรื่องแปลกประหลาด
strange, clearly
พระองค์ไม่ได้ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แต่ว่าพระองค์ทรงเป็นที่จดจำได้เป็นอย่างดีค่ะ
yet he's remembered very fondly. And with every visitor that passes through this magnificent castle, his legend grows.
และผู้มาเยือนทุกคนที่ผ่านเข้ามาในปราสาทที่งดงาม ทำให้ตำนานของพระองค์แผ่ขยายออกไปด้วย แต่ว่าไม่ใช่เรื่องราวที่ดีงาม
But like every good drama, this one
ทั้งหมดเรื่องนี้จบลงด้วยโศกนาฏกรรมค่ะ ปี 1886 โดยที่ไม่ได้รับการตรวจสอบทางการแพทย์ รัฐมนตรีของกษัตริย์ลุดวิกได้ประกาศว่าพระองค์ทรงป่วยด้วยพระอาการทางสมอง และไม่ควรครองราชย์ต่อไป พระองค์ถูกปลดจากราชบัลลังก์และนำพระองค์ออกจากนอยชวานสไตน์ไปยังปราสาทที่ปลอดภัยใกล้มิวนิก เพียงไม่กี่วันต่อมาร่างของกษัตริย์และแพทย์หลวงถูกพบจมน้ำอยู่ในน้ำตื้นๆของทะเลสาบ กษัตริย์ลุดวิกพระชนมายุเพียง 40 ชันษา และเหตุการณ์นี้ยังคงเป็นปริศนาที่ลึกลับที่สุดของเยอรมนี ไม่ว่าการสิ้นพระชนของกษัตริย์ลุดวิกจะเป็นอุบัติเหตุหรือไม่ แต่ว่าสิ่งที่คาดเดากันไปก็คือ
He was a good swimmer for one.
ประการ หนึ่งพระองค์ทรงว่ายน้ำแข็งถ้าพระองค์ทรงต้องการฆ่าพระองค์
If he did commit suicide,
เองแล้วทำไมแพทย์ประจำพระองค์จึงต้องประสบชะตากรรมเดียวกัน
then why did the same fate We know that his minister
เรารู้ว่ารัฐมนตรีของพระองค์รู้สึกผิดหวังและสิ้นหวังจากการสละราชบัลลังก์ของพระองค์ และราชวงศ์ของ
his family were alarmed by his
พระองค์ทรงถูกตักเตือนเรื่องนิสัยที่มากเกินพอดีของพระองค์ ความโน้มเอียงไปในทางศิลปะ
evidence. Will we
แต่ทั้งหมดนั้นก็เพียงหลักฐานแวดล้อม สำหรับพระนางแมรี่ที่นี่ก็คือที่รำลึกถึงพระองค์ พระนางไม่ได้ลุกจากที่บรรทมเป็นเวลา4 สัปดาห์ หลังจากทรงได้ยินข่าวการสวรรคตของกษัตริย์ลุดวิก หญิงที่เป็นผู้ที่มีอิทธิพลและมีความสำคัญต่อโอรสไม่เคยมีความสบายเลยนับตั้งแต่นั้น และภายใน3 ปีพระนางสิ้นพระชนม์ลงเช่นกัน ชีวิตของกษัตริย์ดุจดังละคร พระองค์มีความตั้งใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ในความคิดฝัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วความคิดฝันเหล่านั้นก็ทำให้ลัทธิโรแมนติกของเยอรมนีมาถึงบทสรุปที่แสนจะรันทด เดอ Märchenkönig กษัตริย์แห่งเทพนิยาย ผู้ซึ่งไม่ได้มีชีวิตอย่างมีความสุข